สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้นะคะ กลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะในรายวิชาทัศนศิลป์สำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สี่นะคะ เราจะมาเรียนในเรื่องของการพิมพ์ภาพวัสดุธรรมชาติกันค่ะ ขอเชิญไปพบกับการพิมพ์ภาพวัสดุธรรมชาติกันได้เลยนะคะ
สาระสำคัญ เรื่องการพิมพ์ภาพเป็นการนำวัสดุต่างๆ ทั้งที่เป็นวัสดุธรรมชาติ หรือวัสดุสังเคราะห์ มาจุ่มสี หรือทาสี แล้วกดลงไปในวัสดุที่เราใช้รองรับนะคะ ซึ่งเทคนิคการพิมพ์ภาพมีหลายรูปแบบ วัสดุที่นำมาทำเป็นแม่พิมพ์ก็มีมากมายหลากหลายชนิดนะคะ ขึ้นอยู่กับความต้องการและลักษณะของงานที่เราต้องการจะแสดงออกนะคะ ซึ่งต่อไปเราจะมาเรียนรู้ในเรื่องของลักษณะและชนิดของการพิมพ์ภาพนะคะ ว่าแบ่งออกเป็นกี่ประเภทแล้วก็มีอะไรบ้างค่ะ ลักษณะและชนิดของการพิมพ์ภาพ แบ่งออกเป็นสี่ประเภทด้วยกันนะคะ หนึ่ง การพิมพ์ภาพด้วยแม่พิมพ์ที่เป็นส่วนประกอบของพืช เช่นพริกหยวก หัวหอม ใบไม้นะคะ ซึ่งมีหลากหลายมากเลยค่ะ สอง การพิมพ์ภาพด้วยแม่พิมพ์ที่แกะสลักจากวัสดุเนื้ออ่อน ซึ่งเป็นวัสดุธรรมชาตินะคะ เช่นพวกผักและผลไม้ต่างๆ สาม การพิมพ์ภาพด้วยแม่พิมพ์ที่ทำจากการฉลุกระดาษในวัสดุต่างๆ โดยใช้อุปกรณ์นะคะ ได้แก่กระดาษแข็งสีเทียนสีไม้ สี่ การพิมพ์ภาพด้วยแม่พิมพ์ที่เป็นวัสดุสังเคราะห์ ต่อไปเรามาเรียนรู้ในเรื่องของหลักการพิมพ์ภาพกันค่ะ ลักษณะและชนิดของการพิมพ์ภาพนะคะ แบ่งออกเป็นสี่ประเภทด้วยกันค่ะ ข้อหนึ่ง การพิมพ์ภาพด้วยแม่พิมพ์ที่เป็นส่วนประกอบของพืช เช่นพริกหยวก หัวหอม ใบไม้นะคะ ก้านกล้วยแบบนี้นะคะ สอง การพิมพ์ภาพด้วยแม่พิมพ์ที่เป็นแม่พิมพ์แกะสลักจากวัสดุเนื้ออ่อน เช่นพวกผักผลไม้ต่างๆนะคะ อย่างเช่นแครอท มะละกอนะคะ ซึ่งเป็นวัสดุเนื้ออ่อนพวกนี้เอามาแกะสลักได้นะคะ สาม การพิมพ์ภาพด้วยแม่พิมพ์ที่ทำจากการฉลุกระดาษ เช่นกระดาษแข็ง สีเทียน ไม้นะคะ อุปกรณ์พวกนี้เอามาใช้ในการฉลุกระดาษได้นะคะ สี่ การพิมพ์ภาพด้วยแม่พิมพ์ที่เป็นแม่พิมพ์วัสดุสังเคราะห์นะคะ แม่พิมพ์พวกนี้ก็คือคนประดิษฐ์ขึ้นมานั่นเองค่ะ สิ่งที่นักเรียนจะต้องเตรียมนะคะ ในการที่เราจะเรียนในวิในวิธีการพิมพ์ภาพนะคะ มีอยู่ด้วยกันดังนี้ค่ะ หนึ่ง วัสดุธรรมชาติ ได้แก่ใบไม้ ดอกไม้ กิ่งไม้ เปลือกไม้ ก้านกล้วย เปลือกหอย สายบัว ก้านบัวนะคะ ออดิบก็ได้ค่ะ ลูกกระเจี๊ยบเขียว ลูกสนนะคะ ของพวกนี้นักเรียนสามารถจะเอามา ทำเป็นแม่พิมพ์ได้นะคะ สอง เป็นสีโปสเตอร์หรือสีน้ำ สาม จานสีแก้วน้ำ สี่ พู่กัน ห้า ก็เป็นพู่กันนะคะ สองอันนี้แตกต่างกันอย่างไร ข้อสี่ พู่กันเบอร์สามหรือเบอร์สี่นะคะ ซึ่งเป็นพู่กันเบอร์ใหญ่นะคะ เอามาใช้ในการระบายพื้นที่กว้างๆ และห้า พู่กันเบอร์สิบถึงเบอร์สิบสอง ให้เลือกเอามาแค่อันเดียวนะคะ จะเอาเบอร์อะไรก็ได้ที่เป็นเบอร์เล็กนะคะ ก็คือสรุปว่าเราเอาพู่กันมาสองเบอร์ เบอร์ใหญ่หนึ่งเบอร์ เบอร์เล็กหนึ่งเบอร์นะคะ ซึ่งวิธีการใช้ก็แตกต่างกันนะคะ ต่อไปนะคะเป็นใบงาน ใบงานที่นักเรียนจะต้องทำนะคะ ก็คือใบงานที่หนึ่ง การพิมพ์ภาพด้วยวัสดุธรรมชาตินะคะ ให้นักเรียนสร้างงานศิลปะโดยใช้แม่พิมพ์ที่หาได้จากธรรมชาติ แล้วนำมาสร้างสรรค์ตามจินตนาการของนักเรียนนะคะ ข้อหนึ่ง ให้นักเรียนออกแบบภาพที่เราจะพิมพ์ แล้วเตรียมวัสดุที่เป็นแม่พิมพ์ให้สอดคล้องกับภาพของเรานะคะ ที่เราอยากจะทำ สอง ผสมสีจะเป็นสีน้ำหรือสีโปสเตอร์ ที่ใช้ในการพิมพ์ภาพให้มีความเข้มที่พอเหมาะพอดีนะคะ แล้วทาลงบนแม่พิมพ์ ซึ่งเป็นวัสดุธรรมชาติที่นักเรียนหามา จากนั้นนะคะก็เอาไปวางลงบนกระดาษนะคะ สาม กดแม่พิมพ์ด้านที่ทาสีลงบนกระดาษวาดเขียนตามที่เราได้ออกแบบไว้นะคะ สี่ นักเรียนสามารถตกแต่งรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ แล้วก็นำไปตากให้แห้ง ซึ่งการตกแต่งนี้นะคะ อย่า อย่าตกแต่งมากจนเกินไปนะคะ จะทำให้เลอะ ห้า นักเรียนถ่ายภาพผลงานส่งครูนะคะ เมื่อนักเรียนนำไปตากแห้งแล้วนะคะ อย่าลืมนะคะ ทำให้สวยๆ ใช้ความตั้งใจนะคะ ชิ้นงานจะได้ออกมาดูดีและสวยงามนะคะ ไปเป็นวิธีการพิมพ์ภาพนะคะ จากภาพแรกอันนี้นะคะ นักเรียนจะเห็นว่าเป็นการพิมพ์ภาพโดยใช้ก้านกล้วยนะคะ แล้วก็ส่วนที่เป็นดอกนะคะ ก็ให้นักเรียนเอาต้นหอมนะคะ มาตัดซอยๆ แล้วก็เอาไปจุ่มสีนะคะ ก็จะให้ออกมากลายเป็นลักษณะเหมือนเป็นดอกแบบนี้นะคะสำหรับภาพต่อไปนะคะ เป็นการพิมพ์ภาพโดยใช้วัสดุหลากหลายนะคะ มีใบไม้นะคะ มีก้าน ก้านของต้นไม้นะคะ แล้วก็มีดอกหญ้านะคะ รวมๆกันแล้วก็กลายมาเป็นชิ้นงานที่สวยงามชิ้นงานหนึ่งเลยค่ะสำหรับภาพนี้นะคะ เป็นการใช้ก้านบัวนะคะ เราเอาก้านบัวมาตัดนะคะ แล้วก็เอาไปจุ่มสีนะคะ กลายมาเป็นทำเป็นต้นไม้ได้เลยค่ะ โดยใช้สีที่หลากหลายนะคะ สำหรับภาพนี้นะคะ เราใช้โคนของต้นผักกาดนะคะ อย่างเช่นหัวผักกาดขาวนะคะ นักเรียนก็ให้คุณแม่ตัดไปทำอาหารซะส่วนหนึ่งนะคะ แล้วก็เหลือไว้ประมาณสักสองนิ้วนะคะ ตัดส่วนนี้ให้เรียบนะคะ แล้วนักเรียนสามารถจะเอามาระบายสี แล้วก็เอามากดในพิมพ์นะคะ หรือเอามากดลงไปในกระดาษนะคะ ก็กลายเป็นดอกกุหลาบได้เลยค่ะ ต่อไปค่ะ รูปนี้นะคะทำจากดอกกระเจี๊ยบนะคะ หรือลูกกระเจี๊ยบค่ะ ไม่ใช่ดอกกระเจี๊ยบนะ เราใช้ลูกกระเจี๊ยบเอามาหั่นด้านขวางนะคะ แล้วก็ไปจุ่มสี นักเรียนก็สามารถจะทำออกมาเป็น อ่า เป็นดอกไม้นะคะ เป็นแจกันแบบนี้ได้นะคะสำหรับรูปต่อไปนะคะ เราใช้กระเจี๊ยบเขียวเช่นเดียวกันค่ะ เอาไปกดลงไปในสีนะคะ หรือเอาพู่กันมาระบายสีนะคะ แล้วก็เอามาทำเป็นดอกไม้ได้เลยนะคะสำหรับรูปนี้นะคะ เราใช้ใบไม้ที่มีขนาดเล็กนะคะ แล้วก็ใหญ่ขนาดกลางนะคะ เอามาให้มันหลายหลายขนาดนะคะ นักเรียนสามารถจะเอามาแล้วก็ระบายสีนะคะ ด้านหลังใบที่มีก้านใบหนาๆนะคะ ส่วนนั้นเสร็จแล้วก็เอามาพิมพ์ภาพได้เลยค่ะ ก็จะกลายเป็นดอกไม้สวยๆแบบนี้เลยนะคะสำหรับภาพนี้นะคะ เราทำจากหัวผักกาดนะคะ ส่วนที่เป็นส่วนโคนนะคะ ของต้นผักกาดนะคะ พวกผักกาดขาวนะคะ พวกนี้เอาเราสามารถจะตัดออกมาเก็บไว้สักประมาณสองนิ้วนะคะ แล้วก็เอามาพิมพ์ภาพเป็นดอกไม้ได้ค่ะ รูปนี้นะคะ เราใช้ใบมันสำปะหลังนะคะ ใบนุ่น หรือใบเมเปิ้ลก็ได้นะคะ เอามาทำเป็นใบไม้นะคะ โดยการระบายสีลงไปที่ก้านใบด้านหลังนะคะ แล้วนักเรียนก็เอามาพิมพ์ภาพนะคะ ก็จะได้แบบที่สวยงามแบบนี้นะคะสำหรับรูปนี้นะคะ เราใช้ความหลากหลายนะคะ ก็คือใช้ทั้งใบไม้ ทั้งก้านกล้วยนะคะ ทั้งก้านกล้วยก็ใช้ทั้งแบบยาว แล้วก็แบบที่ตัดขวางนะคะ มันก็เอาไปพิมพ์ภาพได้หลากหลายแบบนะคะ วันนี้ขอให้นักเรียนมีความสุขกับการทำงานนะคะ ค่อยพบกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ